ขอบคุณครับนะฮะ
สวัสดีครับ
จากมันสมองพระเอกจำรูญครับ แต่งสดสดร้องกันสดสด พระเอกสมองเพชรพระบาลไม่รู้โรย
79 ปี แห่งความรัก
ตบมือหน่อยครับบรรดาผู้ชมมิตรรักทุกท่าน กราบขอบคุณครับ
ตัวตายยื้อยัง ความหลัง ไม่คมคืน คุณพ่อสำเภาสุวรรณสอน มาจากโจรไม่กลับคืน หลับตาไม่ตื่นจึงคืนจึงคม
กล่าวเยซูท่านมีกำลังใจให้กับทีมงานของจำรูญ ศิษย์คุณ ป ครับ
79 ปี
นึกว่าไม่มีข้างเคียง
เป็นลูกเป็นหลา
ขอบคุณครับ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะเจนะ
น กลมเกลียวละกัน สว่างไม่ลง พอเลี้ยงลูกตั้ง7 คนลำบากลำบนไม้ ละบมชีวิตมาลง หมดลง กลับนอน ไปดีเถิดนะ ขอไว้พรพี่สำเภาไปดี วิญญาณอย่ามีห่วงพี่ห่วงน้อง ขออธิษฐานพบกันชาติใหม่ หัวใจสนอง มาเกิดเป็นพี่น้อง กันที่หัวถนนภาชี79 ปี แห่งความฝัน พี่สำเภาของฉัน จบชีวิตงานเพียงนี้79 วันเหมือน79 เดือน79 เดือนเหมือน79 ปี สุดสมดี ไม่มีพี่สำเภาแล้วไปดีเถิดนะ ขอไว้พร พี่สำเภาไปดี วิญญาณอย่ามีห่วงพี่ห่วงน้ ง ขอ อธิษฐานพบกันชาติใหม่ หัวใจสนอง มาเกิดเป็นพี่น้อง กันที่หัวถนนแห่งนี้79 ปี
สงสัยจะออกงวดนี้เว้ย
แห่งความฝัน พี่สำเภาของฉัน จบชีวิตกัน เพียงนี้79 วัน เหมือน79 เดือน79 เดือน เหมือน79 ปี สุดลมดี ไม่มีพี่สำเภาแล้ว
ตบมือหน่อยครับผู้ชมที่รัก ขอบคุณครับนะฮะ หัวหน้า